วันนี้ครับมาแล้วครับผมกับเมนูสุดแซ่บนะครับที่ทุกคนต้องการครับผมคือปลาหมึกสดย่าง6ตัวแล้วก็สาหร่ายพวงองุ่นครับทุกคน
อร่อยเฉยโอเค
ไม่เสือมาแล้ว ไม่เสือมาแล้วอร่อยเฉยอร่อยเฉยอร่อยเฉย ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆคนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมวันนี้เราอยู่กันในช่วงเสือกินแซ่บครับทุกคน วันนี้ครับมาแล้วครับผมกับเมนูสุดแซ่บนะครับที่ทุกคนต้องการครับผมคือปลาหมึกสดย่าง6ตัวแล้วก็สาหร่ายพวงองุ่นครับทุกคน แต่ก่อนอื่นนะครับผมขอคนละ1ไลค์ครับแล้วก็คนละ1คอมเมนต์ครับทุกคนก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับคอมเมนต์เลยครับว่าอยากให้พี่เสือเนี่ยกินเมนูอะไรหรือว่าอยากให้เอาสาหร่ายพวงองุ่นน่ะไปกินกับอะไรอีกนะครับผมคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเลยนะครับผมเดี๋ยวจัดให้ครับทุกคนนะครับผมไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับว่า2อย่างนี้จะเข้ากันหรือเปล่าหรือว่าใครที่เคยกินแล้วนะครับก็จัดให้ครับผมมาพี่น้อง ทุกคนดูปลาหมึกดิ โอ้โห วันนี้6ตัวจะกินหมดหรือเปล่า ผมขอใช้กรรไกรตัดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันติดคอนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้นะครับก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับหมายถึงตัวผมนะครับก็ป่วยนะครับประมาณ 4-5 วันแล้วนะแต่ก็หยุดทำคลิปไม่ได้ครับเดี๋ยวทุกคนไม่มีคลิปดูครับทุกคนไปพี่น้องหนวดมันหนวดมัน จิ้มเลยครับผม ทุกคนดูดิ อร่อยเฉยโอเค เบิ่ง โอ้โหปลาหมึก นี่ครับผมต่อยพี่น้อง แซ่บครับ น้ำจิ้มเผ็ดแบบว่าเผ็ดแบบอร่อยอ่ะคือเป็นร้านที่ผมกินบ่อยมากวันนี้ผมเลยจัดให้นี่ครับผมต่อไปเป็นสาหร่ายพวงองุ่นนะครับเดี๋ยวเราลองกินด้วยกันดูนะนี่ ปลาหมึกสดกับสาหร่ายพวงองุ่น โอเคนะ จิ้มนะครับทุกคน อร่อยเฉยเฮ้ยมันเข้ากันทุกคน ไม่ไรจิ้มน้อยๆเอาแต่อร่อย ผมจะสู้ อร่อยมาก จิ้มน้อยๆ เมื่อกี้เผ็ดเพราะสาหร่ายเลยสาหร่ายมันเอาน้ำจิ้มมาเยอะไง ดู อร่อยเพราะมันกรอบมากดังกึดกึดกึดเลยคือทุกคนครับวันนี้พี่เสือไม่ได้อยู่กับแบบน้องๆนะครับเพราะว่าไม่ได้ไปหาบอยเนาะเพราะว่าที่พี่เสืออยู่นะครับกับพี่บอยอยู่เนี่ยห่างกันประมาณ20โลครับถ้าไปกลับก็40โลนะครับเวลาไปเนาะแล้วก็วันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยแล้วก็เดี๋ยวไม่มีคลิปให้ดูเพราะว่าแบบป่วยนะครับ พี่น้องเบิ้ง ตัวบักเอฟเนี่ย ตัดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันติดคอหนวดมันติดคอนะมันใหญ่นะครับผม โอ้ยแสบครับ เรื่องฟันเนี่ยใช่ไหมทุกคนอยากจะบอกว่า ฟันพี่เสือเนี่ยหักนะครับผมก็คือเกิดอุบัติเหตุนะครับนานแล้วครับตั้งแต่สมัยเรียนนะครับเป็นฟันแท้ครับผมมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับแล้วที่เห็นก็คือเป็นฟันปลอมนะครับติดกับรีเทนเนอร์นะครับที่คุณหมอใส่ให้นะครับก็ไปติดต่อแล้วนะครับเกี่ยวกับแบบทำให้ถาวรเลยแบบสามารถกินใส่กินอะไรได้เลยเงี้ยน่าจะประมาณ 50,000 บาทขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ต้องมีการทำอะไรหลายอย่างเลย ถ้าใครมีประสบการณ์ที่เคยทำนะครับคอมเมนต์บอกได้เลยคือพี่เสืออยากทำแบบติดเลยอะครับ แล้วก็พี่เสือเคยไปถามหมอแล้วหมอบอกว่าไอทำฟันปลอมแบบเจาะเหล็กเข้าไปอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจนะครอบฟันหรือสักอย่างอ่ะมันทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีกระดูกฟัน หมดไปแล้ว2ตัวครับสาหร่ายพวงองุ่นเอาหน่อยเอาหน่อย นี่ตัวที่3ครับพี่น้องเดี๋ยวลองไม่หั่นดูนะอุ้ยมันใหญ่ไปอ่ะเนาะมันต้องหั่นอยู่ดีอ่ะเพราะหนวดมันใหญ่ทุกคนดูดิ เห็นปะ ตัดครึ่งหนึ่งก็ยังดีใช่ไหม เดี๋ยวผมจะกินแบบคำใหญ่ๆเนาะพี่น้อง3 2 1จัดไป ทุกคนมีหลายคนแบบคอมเมนต์แบบว่าพี่เสือแบบกินส้มตำหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบเดี๋ยวหาอยากให้กินส้มตำเมนูอะไรนะหมายถึงว่าตำแบบไหนนะครับคอมเมนต์ได้ครับผม อร่อยมากอ่ะ เสียบคักพี่น้อง โอ้โหดูดิไปนะ ตัวที่3แซ่บครับพี่น้องโอ้ยบอกอีหลี ทุกคนโอ้ย สาวกปลาหมึกนะครับจัดไป นี่ต้องอย่างนี้เป็นซูชิซูชิโอ้ยนี่ครับผม ต่อแล้วครับพี่น้อง สาหร่ายครับผม โอ้ยสาหร่ายพวงองุ่น แล้วก็ถามหน่อยนะครับทุกคนคิดถึงแบบคลิปสุ่มกินไหมแล้วก็กินตามสีไหมคิดถึงไหมนะครับถ้าคิดถึงก็คอมเมนต์ลงมาได้นะครับ ตอนนี้นะครับใกล้แบบจะไปกรุงเทพแล้วนะครับก็คือไปอยู่บ้านเนมนะครับกับจันทีมรับรองครับเสือชอบแกล้งกำลังจะมานะครับแล้วก็จะกลับไปอัดเพลงที่สุรินทร์นะครับเสือชอบแกล้งก็กำลังจะมาสาวกแกล้งรอก่อนใจเย็นๆนะครับผมตอนนี้คือระยะเวลาตายตัวเข้าใจป่ะแบบตายใจระยะเวลาตายใจแบบเฮ้ย ไม่แกล้งแล้วไม่มีแกล้งแล้วเดี๋ยวรู้ แล้วก็แบบว่าเดี๋ยวจะพาเนมกินจุด้วยทุกคนครับแค่กินส้มตำอ่ะผมใส่พริก2เม็ดแล้วทุกคนรู้ไหมว่าการที่ผมทำคลิปกินเผ็ดแต่ละคลิปเนี่ยผมทรมานมากเลยนะมันอร่อยนะเว้ยแบบอันนี้อร่อยมากแต่ว่าสำหรับผมมันก็คือแบบมีสะอึกบ้างแต่เราสู้ไงถามว่าเผ็ดไหมเผ็ดต้องสู้เพราะมันอร่อยแล้วก็อยากให้คนดูแบบเฮ้ยกินอร่อยกินตามอะไรเงี้ยเห็นไหมเหมือนทุกคนตอนเนี้ยทุกคนเอาอะไรทุกคนไปเอาข้าวมานั่งกินดูผมใช่ปะอ่ะ FC พี่เสือตัวจริงนะครับคนที่ติดตามจริงฟังนะตั้งใจฟังตั้งใจดูนะ อร่อยเฉยFC ตัวจริงอะชอบป่ะ รักจริงๆรักคนดูจริงๆโอ้ นี่เรามากินโชว์หรือมากินจุกันเนี่ยฮะ ถามหน่อย คน อร่อยมาก เสียพี่น้องเห็นบ่ โอ้ย หมดไป5ตัว ถ้าผมจิ้มลงไปเผ็ดแน่เลยทำไงดีอะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลือ1ไม้นะครับพอดีพี่เสือจะแบ่งไว้ให้น้องนะครับผม1ไม้สุดท้ายแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเข้ามาดูใหม่หรือดูอยู่แล้วหรือดูเป็นประจำหรือรักกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขอให้รักกันไปนานๆนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็อิ่มมากๆแล้วก็อร่อยมากๆนะครับใครนะครับที่อยากลองกินดูนะครับระหว่างปลาหมึกกับสาหร่ายพวงองุ่นลองไปดูครับทุกคนไปเจอกันคลิปต่อไปครับเสือชอบแกล้งหรือเสือกินแซ่บรอดูทุกคนไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายกดไลค์ 20,000 ไลค์ จะรักมากที่สุดในโลกเลย